ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอในแนวทาง แนะนำในแนวประมาณนั้น ในทางในการต่อสวิตช์ สองทาง ควบคุมหลอด หนึ่งหลอด นะครับเนาะ อุปกรณ์มันก็ไม่มีอะไรมากครับเนาะผมเตรียมมาหมดละก็มีสวิตช์สองทาง เป็นสวิตช์ควบคุมหลอดที่สามารถปิดเปิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ นะครับ ลักษณะสวิตช์ก็จะมีแบบนี้ มีสัญลักษณ์ขั้วต่อ 0 1 3 นะครับเนาะ มีขั้วหลอดไฟทั่วไปหลอดแล้วมีตัวคุมเขาเรียกว่าตัวเมนจ่ายไฟ โอเค เรามาถามมาคุยกันก่อน ครั้งที่แล้วผมได้แนะนำในการต่อสวิตช์สองทางแบบ 2วงจร มีอยู่2วงจรที่ช่างทั่วไป เขาใช้กันนะครับเนาะ มันจะมีอีกวงจรหนึ่งเขาเรียกวงจรที่3ซึ่ง ไม่เกี่ยวกับอีก2วงจรนี้เลย แต่หลักการทำงานเดียวกันคือ ทำให้ไฟออก นี่คือเรียกวงจรที่1นะครับเนาะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์สมมติเป็นสวิตช์นี่สวิตช์อันนี้สวิตช์นะครับเนาะ นี่คือหลอดไฟ ง่ายๆเลย คู่2ทางก็จะเป็นสัญลักษณ์ของมันคือ0ขากลาง1กับ3ตามสวิตช์เขาบอก โอเคเนาะ <coughs> 1กับ3เป็นคู่2ทาง <coughs> แล้วก็จะต่อ1กับ3มาหาอีก1 3ของอีกฝั่งหนึ่งของสวิตช์ ส่วนขากลาง0 0 0ฝั่งหนึ่งจะเป็นเอาลายเข้า ส่วน0อีกฝั่งหนึ่งเอานี่ ไม่ใช่เอาหน่อยเอาเส้นจากหลอดอีกเส้นหนึ่งมาเข้า <coughs> ส่วนหลอดอีกเส้นหนึ่งจะเป็นนิวตันเข้า ครับนี่วงจรที่1วงจรที่2เหมือนกันทุกอย่าง ยกเว้นอย่างเดียวคือ คู่สองทางไขว้กัน แต่ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับเนาะ แต่วันนี้ผมไม่ต่อแบบนี้เพราะผมเคยทำไปแล้ววันนี้เป็นวงจรที่3วงจรที่3นี่เป็นวงจรที่ ช่างไม่ค่อยนิยมใช้ เพราะมีความเสี่ยงต่อการที่มันจะชนกันระหว่างนิวตันกับลาย ถ้ากับลายชนกันหรือใส่ผิดเมื่อไหร่ยังไงมันจะมีโอกาสที่มันจะช็อตนะครับเนาะ แต่วงจรนี้เป็นวงจรที่ ประหยัดสายไฟ ไม่จำเป็นต้องเดินคู่สองทางไปหา สวิตช์แต่ละสวิตช์ นะครับทำยังไง โอเคตามรูปครับ N line N line นี่คือสวิตช์0 1 3 0 คือขากลางคือขา common 0 คือขากลางคือขา common ถ้าเป็นวงจรที่1กับ2เราจะโยง1กับ3ไปหากันแต่ไม่ เราเอา N เข้าที่3 line เข้าที่1โอเคครับเนาะ N เข้าที่ขา3 line เข้าที่ขา1อันนี้คือ line กับ neutral เข้าสวิตช์โดยตรง ส่วนขากลางคือขา0กับ0แต่ละสวิตช์ เราเอาไปเข้าหาหลอด ข้างละเส้น นะครับ สลับกันนะครับ อย่าสับสนนะโอเค ไม่พูดมากเราลองมาทำกันดู ตามวงจรตามแบบนะครับ <coughs> นี่คือแหล่งจ่าย นะครับเนาะ ดูสิมันจะช็อตหรือเปล่า อันนี้คือสวิตช์ โอเคเราก็มาดูก่อนว่าอะไรคือขา0ขา1ขา3อะไรพวกนี้ นี่ครับ1คือขานี้3คือขานี้ เพราะมันจะมีบอกที่สวิตช์อยู่ตรง1กับ3จะไม่ต่อถึงกัน แต่ขา0ข้างบนจะต่อถึงกัน2รูโอเค ให้รู้ก่อนว่าอันไหนคือ0กับ1 3โอเคผมนี่คือ0นะครับเนาะ0ผมก็ตั้งไว้0โอเค นี่ก็0ดูดีๆนะครับ0 0โอเค0 0 0อันดับแรกเขาบอกว่า แรงจ่าย ผมแยก สีดำ กับสีเทา ผมจะกำหนดให้เป็นรางทั้งสองเส้น นะครับเนาะ ผมจะต่อเช็คไฟโอเคฝั่งนี้คือลาย ผมต่อข้อของขาซ้าย นะครับ ขาซ้าย โอเคครับ อันนี้คือลายนะครับ ดำกับเทาเอ้ยดำกับน้ำตาล เสร็จแล้ว เทากับฟ้า ผมยังกำหนดให้เป็น นิวตัน นะครับนิวตัน ผมเข้าขาขวาขาขวาคือขาที่ไม่มีไฟ ขาที่มีไฟนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นไฟโชว์เลยฮะ ผมเข้าตรงนี้ เสร็จแล้วขันน็อตให้แน่นโอเค <coughs> อันนี้คือการสาธิตนะครับ มันคือการสาธิต แต่ถ้าทำสวิตช์จริงๆเนี่ย มันจะมีแบบนี้ เห็นไหมครับ แบบนี้มีพ่วง ถ้านี่เป็นสวิตช์2ทางเราสามารถพ่วงไฟจากปลั๊กได้เลย นะโอเค เขาบอกว่าให้ไฟเข้าที่สวิตช์1กับ3โอเคนะครับผมเอาลายเข้า1โอเค ผมเอาลายเข้าที่1 1คือขานี้ อันนี้คือตัวจ่ายไฟนะ ผมจะแยกนะ ผมเอาลายเข้าที่1ก็คือสีน้ำตาล ผมเสียบไปละนี่คือ1นะครับ เสร็จแล้ว ผมเอา ลายเข้าที่1เลข1เหมือนกัน นะครับเนาะแต่ว่าตาก็ไม่ค่อยดีเลย1เหมือนกันนะครับผมเสียบเข้าไป ชัดๆนะ ผมเสียบ1 1เสร็จแล้วที่ต้นสีฟ้าผมโยกมาเสียบที่ อะไร3นะครับ ต้นอีกเส้นหนึ่งผมก็มาเสียบที่3ตามแบบตามภาพนะครับ ลาย สีเข้าที่1ลายสีดำอีกข้างหนึ่งเสียบเข้าที่1นิวตันอีกข้างหนึ่ง ทำเนาะ เสียบเข้าที่3คือสีเทานิวตันอีกข้างหนึ่งสีฟ้าเสียบเข้าที่3โอเค แล้วเขาบอกว่า อีกเส้นหนึ่ง คือเป็นหลอดสองข้างเสียบเข้าที่ขากลางคือขา0ผมก็เสียบไม่ต้องซีเรียสนะครับข้างไหนก็ได้ สลับซ้ายขวาได้หมดครับไม่ต้องกลัว นะครับเนาะ ผมเสียบเข้าไปขา0มันจะมีรูเสียบอยู่2รูนะครับไอ้ตรงศูนย์เนาะตรงศูนย์ ขาไหนก็ได้นะครับมันจะคิดมาก <coughs> มาทวงวงจรนะครับ ทวงวงจรนะ ลายเข้า1นะครับสีน้ำตาล สีเทา เป็นนิวตัน มาเข้า3ลายเข้า1สีดำ มาเข้า1สีฟ้า นิวตันเข้า3 2สวิตช์เข้าเหมือนกันคือ1กับ3ลายเข้า1ต้องเข้า3ลายเข้า1ต้องเข้า3ผมแยกฟ้าน้ำตาลจะได้เห็นชัดเจนขึ้นนะ ส่วนขากลางคือ0คือขา common เขาบอกว่าให้เข้าที่0 0เข้าที่0สีดำอีกข้างหนึ่งเข้าที่0ดำกับเทาจะสลับกันก็ได้ไม่มีผลนะครับเนาะ โอเค แล้วเรามาเช็คที่แหล่งจ่ายไฟ แหล่งจ่ายไฟต้องเป็นที่ มีไฟขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เนาะ ก็คือเส้นสีดำกับเทาแล้วเป็นไฟ ฝั่งนี้เป็นนิวตันโอเค <coughs> นี้เราลองมากดสวิตช์กันดูนะครับว่าจะเป็นยังไง นะ ลองดูนะครับ โอเคครับ ผมยังไม่ใส่หลอดไฟนะครับ ลองเปิดไฟดู โอเคปล่อยไฟนะครับปล่อยไฟแล้ว เห็นไหมครับ โอเค ลองกดดู ผมลองปิด ผมลองเปิดดู ลองปิด ตัวนี้ โอเค เรามาลองสลับกันเลยครับ ว่ามันจะเป็นหมูหรือจ่า อย่างมากก็ช็อตนะเนาะ ย้ำนะครับ ออกเลย ไม่ทันอะไรออกละ โอเคครับ ผมลองปิดดูนะ อ้าวดับ เห็นไหมครับวงจรนี้เอ้ยใช้ได้ว่ะ ผมปิดตัวนี้เปิดตัวนี้ออกอ้าว ปิดตัวนี้ ออกผมเปิดตัวนี้ โอเคผมปิดตัวนี้ ฮะไม่มีผล โอเคมันใช้ได้ครับ เปิดตัวนี้ โอเคครับปิดตัวนี้ เปิดตัวนี้ โอเค ครับผม อันนี้เป็นวงจรคู่สองทางหลอดคุม อีกวงจรหนึ่งที่ผม ได้มาแนะนำแนะแนวแล้ว ที่รูปมันจะมีอยู่2วงจร นั่นก็เคยบอกไปแล้วนะครับเนาะ แต่วงจรนี้เป็นอีกวงจรหนึ่งทางเลือกของช่าง ก็ลองเอาไปศึกษาลองใช้ไปทำกันดูครับว่ามันจะถูกจะผิดอะไรยังไง แต่วงจรนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่า คุณต้องหาขากลางขา common ให้เจอก่อน เนาะสวิตช์แต่ละตัวอาจจะไม่เหมือนกัน <coughs> ถ้าหาเจอหาและกำหนด ตามแบบตามรูปที่ผมเคยทำแบบนี้นะฮะตามนี้เลย แล้วเราทำดู ยังไงมันก็ออก นะครับเนาะมันไม่ออกไม่ใช่มันต้องยังไงมันก็ออกครับผม ลองไปทำดูนะครับเนาะ ไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเนาะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมครับผมขอบคุณครับ